ปัจฉิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจฉิมรัสมิงพระธัมเมตังปัจฉิมรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยัง
วิวันชัยเย
สัพพทุสัพพโศกสัพพโรค
สัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใด
ๆขอให้
คลาย
เป็นที่เคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วัน
ขอให้
ปีขอให้เคลื่อน
เคราะห์เดือนขอให้คลาย
เคราะห์วัน
ขอให้หาย
น้ำดับไฟอภิวันชัยเย
สัพพะลา
นังสัพพะราภังภ
วันตุเม
ลา
คันตุ
สุราคันตุ วิชโยโหหิชยังสุสยมัง อปลาจิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล พระพุทธานังอาคาปโตป โม คันติสุนา ตังสุมัง กโนสุโมโหโต สุเยตังพระ โสอัตตลโต สุจิโตวิรุณโห ทัสสะสเนอโรโคสุจิโตโหหัสสะสะเพหิยาติปิสาอัตตรธา สุจิตาวิรุณหาพุทธัสสะสเนอโรคาสุจิตาโหติสหัสสะเพหิยาติภิ อัตตรธาสุจิตา วิรุณหาพุทธัสสะสเนอโรคา สุจิตาโหติสหัสสะเพหิยา ติภิ ทุกขปัจจา นิทุกข ปยปัจจา นิพายา
สาธุ สาธุ
ตาจะนิโสกาโหตุสัพ
รับน้ำมนต์ค่ะ
เพปิปานิโน
สาธุสาธุสาธุ
เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญ
สาธุ
ปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาสัพ ขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัน ตุเทวตาคาตาสัพเพ พุทธาภรัง ตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหัน นันจะเตเชนะราคังพันธา มิสัพพะโส
สา
อยู่ดีมีแหงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
ธุ
มีความสุขความเจริญแล้วก็รวย พอดีเนาะตามนี้เอา